สวัสดีครับนะครับก็ สำหรับเครื่องนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนขดลวดใหม่นะครับส่วนวิธีการเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เราของเก่าไปเปลี่ยนมานะครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับสำหรับการเปลี่ยนนะครับ เขาจะ มาร์กเลขไว้ให้เรานะครับนี่ครับ เบอร์หนึ่งสองสามเบอร์สองแล้วก็สายไฟบ้านนะครับสีแดง เวลาต่อนะครับเราออกด้านหน้านะครับด้านหน้าก็คือ ด้านนี้นะครับด้านหน้านะฝั่งข้างหน้าเนาะ ครับเราก็ เอาสายนะครับเอาสายสอดเข้าไปข้างหน้าก่อน นะครับ ก็หันหาลายนะครับแล้วก็เข้าไป ด้านหน้าก็เป็นอย่างนี้เนาะเราสายสอดเข้าไปก่อนนะครับสายคาปากับสายไฟครับสอดออกไปก่อน อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็เทียบดูนะครับ นะครับ โอเคนะครับนี่ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็หยอดน้ำมันจักรลงไปนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับส่วนบูทนะครับถ้าเราดูแล้วไม่มีรอยสึกหรอนะครับเราใช้ตัวเดิมนะครับเราไม่ต้องเปลี่ยน ตัวนี้มันไหม้นะครับอาจจะเกิดจาก ใช้นานหรือว่าขดลวดไม่ดีนะครับ โอเค เราก็ใส่ด้านหลังเข้าไป เดี๋ยวเราต้องดู C ด้วยนะครับว่า C ยังใช้ได้อยู่เปล่านะครับ แล้วก็ใส่ตัวเดิมเข้าไปลองดึงดูดึงก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น็อตก่อนนะครับทีนี้เราก็ค่อยมา ทำการ ต่อสายนะครับ ครับผมนี่ครับเวลาเราใส่เสร็จแล้วนะครับเราหมุนแล้วอันนี้มันจะหมุนตามได้ประมาณสองถึงสามรอบนะครับ เสร็จแล้วทีนี้เราจะมาต่อสายกันนะครับ เอ่อ ถ้าเราได้สายยาวมาอย่างนี้ครับเราจะต่อตรงคอนี่ก็ได้ครับหรือว่าเราจะสอดเข้าไปตรงนี้ก็ได้ครับที่เดิมแล้วก็ไปต่อด้านในก็ได้แต่นี้ผมคิดว่าน่าจะต่อด้านในดีกว่านะครับแล้วก็น็อตออกสี่ตัว ที่การเอาน็อตออกก็นี่ครับ ตอนนี้ไม่มีหัวแรงก็ทำได้นะครับเพราะว่าเราไม่ต้องใช้หัวแรงก็ได้นะครับ น็อตมีสี่ตัวนะครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงออกมา เก็บน็อตไว้ให้ดีนะครับทั้งสี่ตัวเลยว่าเดี๋ยวเอ่อเวลาเราจะใช้เราจะได้หาง่าย นี่ครับเพื่อนๆครับ ครับสายมันก็มาแบบนี้นะครับเราก็ดูฝั่งนี้ครับเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งสองสามนะครับหนึ่งสีอะไรนะครับก็เบอร์หนึ่งสีน้ำตาลแดงแล้วก็ดำนะครับเป็นเบอร์สามเนาะ เราจะตัดไม่ตัดจำนะครับเราจะตัดไว้ต่อนะครับ ส่วนสายไฟบ้านนะครับมีสองเส้นนะครับเส้นหนึ่งจะเข้าสีขาวนะครับเข้าไปขดลวดอีกเส้นหนึ่งน้ำตาลนะครับเข้าเบอร์หนึ่งสองสามนะครับ อ่าเราจะตัดตรงนี้นะครับ ตัดตรงนี้เนาะ นี่ครับ อย่างนี้เราก็ดึงไอ้สายตรงนี้ออกนะครับเพื่อจะทำการปอกสายนะครับแบบนี้ ครับทีนี้เราก็อันนี้มันยาวไปนะครับนี่สายที่เราได้มาจากขดลวดนะครับมันยาวไป เราสอดเข้ามาก่อนนะครับ สอดเข้ามาก่อนแบบนี้ นะครับมันก็จะโผล่มาอย่างนี้เนาะ มันยาวเกินนะครับเราก็ตัดออกนิดนึงนะครับตัดผมจะตัดออกประมาณนี้แล้วกัน ครับแล้วก็ปอกสายใหม่นะครับ สำหรับที่เราพันมาใหม่นะครับมันจะมีเส้นสีขาวเป็นสายว่างนะครับเราก็ เราก็ไม่ต้องไปสนใจมันครับเราก็ตัดออกไว้เลย นะครับ พอเราปอกมาเราจะเจอทั้งหมดห้าเส้นนะครับจริงๆใช้แค่สี่เส้นนะครับ คือสีขาวนี่ไม่เอานะครับสีขาวเราตัดออกมันเป็นเส้นว่างนะครับ เราปอกสายนะครับทุกเส้นเลย เสร็จแล้วเราท่อหดนะครับมาตัดเป็นข้อสักสี่เส้นนะครับแบบนี้ หนึ่งสอง สี่เส้นนะครับอย่างนี้ครับ โอเคอย่างนี้ครับ เราก็สวมเข้าไปในนี้เลย เสร็จแล้วก็ใส่ท่อหดเข้าไปสวมทุกอันนะครับนี้เรามาไล่สายนะครับไล่จาก ตัวนี้นะครับตัวนี้เราตัดออกไปเมื่อกี้ เราก็เอามาดูสีดำนะครับเขา mark ไว้สามอันนะครับนี่สามจุดก็คือเบอร์สามเราเบอร์สามก่อนนะครับ เบอร์สามเสร็จเรามาดูตรงนี้ เบอร์สามสีอะไร สีดำนะครับ เมื่อกี้เราดูเบอร์สามสีดำเนาะสีดำเหมือนกันนะครับเราก็เอาสีดำตัวที่เราได้มาใหม่นะครับมาพันเลย นี่นะครับ พันเข้าไป พันก็หมุนในหลายรอบนะครับให้มันเป็นเกลียวเดียวกันนะครับแล้วก็พับลงแล้วก็ ดึงท่อหดนะครับมาคุมไว้นะครับแล้วก็ลนด้วยไฟแช็กนะครับ ครับแล้วก็ดึงให้มันเสมอกันให้ตัวอยู่ท่อหดอยู่ตรงกลางนะครับแบบนี้ แล้วก็ลนด้วยไฟแช็ก ครับไฟแช็กก็จะทำให้ยางท่อหดนะครับมันหดไปหุ้มสายไฟไว้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูอีกสายต่อไปเอาเบอร์สองนะครับไล่มาก็คือสีฟ้านะครับนี่เรา mark ไว้สองอัน อ่าสีฟ้าเราก็มาเอาตรงนี้นะครับตรงสายเราพันมาใหม่เนาะสีฟ้าเราก็มาดูฝั่งนี้ เป็น สีแดงนะครับก็เอาสีฟ้ากับสีแดงมาใส่กันนะครับตัวเดิมมันเนาะ ก็พันให้ดีๆนะครับ ส่วนที่เหลือสองเส้นนะครับสีแดงเป็นสายไฟบ้านนะครับสีเขียวเป็นเบอร์หนึ่งนะครับก็เอามาพันใส่กันเลยครับ นี่ครับก็เหลืออยู่ สายไฟบ้านนะครับคือสีขาวนะครับต่อขึ้นขดลวดนะครับก็สีแดงนะครับที่มันต่อขึ้นขดลวด แล้วก็เอามาพันกันนะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับแล้วก็ประกอบเลยครับผมเช่นเดิมนะครับก่อนจะ ประกอบนะครับเราต้องดู C เก่ามันนะครับว่าค่ามันลดหรือเปล่านะครับเราปอกสายสองเส้นนะครับเราก็มาตั้ง ดิจิตอลนะครับใน ตัววัด C ของเรานะครับ ก็มันตั้งย่านนี้นะครับย่านที่ผมก็บอกทุกคลิปนะครับเพราะว่าเพื่อนบางคนเข้ามาชมใหม่ๆนะครับ เป็นนี่ครับ นี่ครับหันมาตรงนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับมันจะมีลูกศรนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ที่มีหัวชนกันนะครับเป็นขีดสองอันนี้ครับมีหางสองเส้นนี้ก็คือ อ่าสามารถวัด C ได้นะครับวัด C ก็คือ C นี้เป็น C พัดลม C Air นะครับวัดได้เหมือนกันเนาะ สองวัดได้ถึง สองพัน ไมโครเลยนะครับคือวัดได้สูงมาก ก็ ส่วน C พัดลมตัวนี้ หนึ่งจุดห้า ไมโครนะครับสาย สลับขั้วได้นะครับไม่ไม่เกี่ยวว่าขั้วบวกขั้วลบนะครับ เราก็ดูที่หน้าปัดอย่างเดียวนะครับเรา reset ให้เป็น N กับ F ก่อนครับ ก็ นี่ครับ อ่า C นี้สองไมโครเต็มนะครับนี่ใช้ C สองไมโครไม่ใช่ หนึ่งจุดห้า นะครับตัวนี้โอเคมันจะขึ้นเลขสองเลยนะครับเพื่อนๆเห็นนะครับ ถ้าสองไมโครมันขึ้นเลขสองไมโครเลยนะครับมันไม่ขึ้น หนึ่งจุดห้า นะครับดูนี่ครับ สองจุดศูนย์ ไมโคร ครับโอเค C ยังได้อยู่นะครับเราก็ไม่ต้องเปลี่ยน C ใหม่เราแค่ อ่าเราไม่ต้องสนใจว่าจะเป็นสีอะไรนะครับสลับขั้วได้เลยนะครับซ้ายขวานะครับใส่ตัวไหนก็ได้นะครับอ่าต่อสองเส้นนี้เส้นไหนสลับกันได้นะครับนี่ครับต่ออันละเส้นนะครับ โอเคเสร็จแล้วครับนี่ครับเราก็ใช้ท่อหดนะครับง่ายดีนะครับเราต้องไปใช้เส้นละห้าบาทเองครับถูกมากแล้วก็เสร็จแล้วผมจะประกอบนะครับแล้วก็เอามาตอนที่ประกอบเสร็จเลยนะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ครับเพื่อนๆครับก็ นี่ครับประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นพัดลม ตั้งพื้นนะครับเป็นตัวใหญ่เนาะ นี่ครับ ทีนี้เราก็จะมาเสียบปลั๊กนะครับเพื่อทดลองว่า อ่ามันหมุนปกติหรือเปล่านะครับ เสียบปลั๊กกดเบอร์หนึ่งก่อนนะครับอันดับแรก ก็ยกขึ้นมาดูก่อน นะครับ โอเคครับนี่ผมได้มาแต่หัวนะครับตัวไม่ได้เอามาครับเพราะมันถือยาก กดเบอร์หนึ่งไปก่อนนะครับนี่ ครับเบอร์หนึ่งกดสายครับผม
ตัวผู้ที่เด็กมากนี้ยังคงได้รับอนุญาตให้อยู่ในฝูง ตัวเมีย
ครับก็
แม่ของมัน
สายแล้วนะครับนี่นี่เบอร์หนึ่งนะครับ
ตัวเมียและตัวผู้
ไอโมแฟกนะครับสำหรับพัดลมตัวนี้นะครับนี่ชัดเจนเลยครับ ครับ เบอร์หนึ่งก็แรงตามระดับครับเบอร์สองครับ นี่ครับ
ตัวผู้ที่ชนะจะอยู่ด้านบนสุดของทุ่งหญ้า
โอเคนะครับ
บางครั้ง เมื่ออยู่นอกฤดู
ครับหมุนปกติแล้วก็สายเต็มรอบปกตินะครับนี่ครับ โอ้แสงเบอร์สองก็แรงปกตินะครับแล้วก็ลองกดเบอร์สามดูนะครับกดดูทุกเบอร์นะครับเพื่อจะรู้ว่าพัดลมสวิตช์ใช้ได้ทุกเบอร์หรือเปล่า นี่ครับเบอร์สามก็แรงประมาณนี้เลยครับ ก็เสร็จที่เรียบร้อยครับผม ครับผมก็คลิปดีนำมาฝากเหมือนเดิมนะครับ วิธีการต่อขดลวดใหม่นะครับ ก็เทคนิคง่ายๆ วิธีการต่อสายนะครับ แล้วก็ต่อคาปา ก็ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำมาฝากเพื่อนๆที่ หัดซ่อมพัดลมเนาะ ก็ มีประโยชน์กดติดตามและกดด้านล่างกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วกดแชร์ด้วยก็ยิ่งดีเลยครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆ จะได้นำมาฝากเพื่อนใหม่ๆอีกนะครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาชมทุกท่าน ขอบคุณเพื่อนใหม่ๆทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณภาคเหนือภาคใต้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับ